สวัสดีค่ะ Anny อิน อเมริกาเรายังอยู่กันที่สหรัฐอเมริการัฐออริกอน วันนี้ก็เตรียมตัวไปทำงานทุกคน เป็นคลิปอัปเดตนะคะสำหรับรถขายอาหารไทยนะคะ Anny จะเปิดรถขายอาหารไทยทุกคนนะ เป็นรถเคลื่อนที่นะคะ แต่ว่าเราไม่เคลื่อนที่เราจะจอดไว้ประจำเลยนะ เป็นโปรเจกต์แรกที่เราทำทุกคนนะขอกำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนเลย จะสำเร็จหรือไม่นะคะ ทุกคนเราจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ อันนี้เป็นการเริ่มต้นนะ เริ่มต้นทุกคนเพิ่งจะเริ่มทำนะ จากที่ผ่านมาเราเป็นลูกจ้างมาตลอดนะคะ เราก็อ่ะทาสีรถทุกคนนะก็เป็นประมาณนี้เนาะก็จะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนในการที่มาที่ไปที่ยืนนะวันนี้ก็แล้วกันเนาะโอเค ฟังกันไปเรื่อยๆช่วงนี้เป็นเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะ Anny กับคุณตาก็ช่วยกันทำคุณตาก็เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนตะปูเปลี่ยนอะไหล่รถนะคะ ก็เป็นงานช่างนะ คุณตาก็ทำไปส่วนเราก็ทำได้เท่าที่ทำทุกคนนะก็ทาสีนะคะ ทาสีแล้วก็ขัดปัดกวาดเช็ดถูนะคะ เพราะว่ารถคันนี้จอดมา สิบห้า ปีแล้ว ไม่มีการบำรุงรักษาเลยนะ คนที่เขาเป็นเจ้าของเนาะก็แก่ชราแล้วนะคะ ก็เลิกทำกิจการไปรถคันนี้ก็จอดไว้เฉยๆนะ วันหนึ่งเขาก็โทรมาบอกเราว่าช่วยลากรถอาหารไปทิ้งที่โรงขยะให้หน่อย เลิกทำกิจการแล้วเขาว่าอย่างนั้นทุกคนนะ เรามีความแบบดีใจใจชื้นขึ้นมาเลย ฟังจากสายต้นทางเสร็จนะคะวางโทรศัพท์ลงพากันดีใจทุกคนบอกว่าพรุ่งนี้เราจะไปดูรถกัน ถ้ารถเก่ามากเราต้องคงลากไปทิ้งที่ถังขยะ ถ้ารถยังไม่เก่ายังพอซ่อมแซมได้เราจะลากกลับบ้าน เป็นที่มาที่ไปทุกคนนะ ของที่เขาจะทิ้งแล้วนะ เราก็มีความเสียดาย เราก็ลากกลับมาทุกคนนะ เพราะว่าข้างในยังว้าวอยู่ข้างในยังวับอยู่เลยนะ เราก็มีความว่าเอใจเย็นๆเก็บไว้ก่อนนะคะลากมาที่บ้านก่อนนะรถขายอาหารที่เป็นรถเทรลเลอร์นะคะ ลากมาไว้ที่บ้านก่อน เราจะทำยังไงดีนะให้เราได้มีอาอาชีพทำมาหากินทุกคนนะ เหมือนฟ้าเปิดเลยนะ เหมือนแรงบันดาลใจเหมือนฟ้าประทานให้เรามาเลยนะที่มาที่ไป จากที่เราเป็นลูกจ้างมาตลอด Anny อยู่อเมริกามา สิบ ปีแล้วทุกคนนะ เราก็เป็นลูกจ้างมาโดยตลอดเลยนะ แล้วไม่คิดว่าเราจะขายอาหารด้วย ไม่คิดว่าเราจะเปิดธุรกิจนะคะ เพราะว่าสามีเกษียณแล้วนะ ก็ได้คนชราแล้วเรียบร้อยทุกคนนะ อายุก็เยอะแล้ว เรากะว่าทำงานรับจ้างเป็นลูกจ้างไป เดี๋ยวถึงเวลาพักผ่อน ถึงเวลาช่วง summer ก็ทำงานวนไป ถึงเวลาช่วงที่มันเป็น winter ช่วงหิมะตกเราก็ได้จะได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยกัน อาจจะไปเที่ยวเมืองไทยตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเลยช่วงที่ฝนตกหนัก ช่วงที่หิมะตก เราก็จะเป็นช่วงเวลาพักผ่อนเมืองไทยอย่างเต็มที่เยี่ยมครอบครัวบ้าง แล้วก็พักผ่อนนะคะ ชีวิตแบบ slow life แค่นี้แค่ตักตวงความสุขอยู่ให้มีความสุขในทุกๆวันก็พอทำอะไรง่ายๆ อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดเยอะไม่คิดเยอะแล้วนะคะ เรามาเลขสี่แล้ว สี่สิบ กว่าแล้วทุกคนอยากแบบว่า slow life แล้วนะหายใจแบบเบาๆ ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ไม่คิดว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำธุรกิจใหม่หรือทำอะไรสิ่งใหม่ๆแล้วนะ มาดูด้านในกันทุกคนด้านในก็จั๊วแบบนี้เลยนะ อันนี้ก็ขัดมา สอง เดือนเลยนะสำหรับประตูหน้าต่างข้างฝาทุกคนทาสีแล้วก็เนียบแบบนี้เลยนะ ช่างทาสีฝึกหัดนะคะ วันนี้ก็มาเป็นอ่า ลูกจ้างชั่วคราวทุกคนนะรับทาสีนะคะตัวรถฟู้ดทรัคขายอาหารของเราก็มีหน้าต่างสามด้านแบบนี้เลยสะดวกสบายทุกคนนะเห็นแล้วก็ดีใจนะแอบดีใจทาสีแล้วว้าวแบบนี้เลยคุณตาก็จ้าง คน paint สีนะคะเป็นคนรู้จักกันที่มีฝีมือมากๆเลยในการทาสีเราไปเที่ยวบ้านเขาแล้วก็เห็นรูปที่วอลเปเปอร์ห้อยที่ข้างฝามีความแบบว้าวมีฝีมือมากๆเราก็เลยให้เขามาทาสีให้เรานะคะมา paint รถค่ะขอบคุณมากๆทุกกำลังใจนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะเจอกันคลิปถัดไปนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ